สวัสดีครับ หลังจากวันนั้นเราทำสโลปไปนะครับ ยังไม่เสร็จเลย มันห่างนะครับนี่ ดินแอบเข้าไปแล้ว ดินแอบเข้าไปเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาวิธี เชื่อมกันให้ได้นะครับ เชื่อมมันให้ติดเลยครับ วันนี้ พอมีเวลาว่างแล้วครับ วันนี้งานหยุดครับไม่ได้วิ่ง เดี๋ยวมาลองกันครับ นี่นะครับ เด็กข้างอันเก่ามันมันโกงครับ มันงอ มันงอครับ เราก็เชื่อม เอาเหล็กมาเชื่อมนี่ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยลอกออกทีหลัง แล้วเราก็เอาลอกมาดึงเลยนะครับ นี่นะครับ ผมใช้ลอกจับกับอีกฝั่งหนึ่งของกระบะเลยนะครับ ฟืบ แล้วก็เอามาจับฝั่งนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดึงกันครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ จับจังหวะก่อน ฟึบ ทำคนเดียวครับมันก็เลย โอ้มาครับมามา มาครับ มามามา โอ้ นี่นะครับ สนิทแล้วสนิทแล้ว สนิทเดี๋ยวเราก็เชื่อมรอยที่สนิทกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเชื่อมรอยที่สนิทสนิทดึงไว้ก่อนนะครับ ชึบ เดี๋ยวเราก็คลายลอก นี่เราก็คลายลอกออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ย้าย ย้ายมาดึงตรงนี้ต่อนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆครับจน จนกว่าจะเสร็จก็น่าจะได้หมดแล้วครับ นี่นะครับพี่เพื่อนเพื่อน พอ เราดึงตรงนู้นมาเชื่อมไว้นะครับอันนู้นรอยเก่านะครับเราก็ย้าย ย้ายมาเชื่อมใหม่นะครับเชื่อมขอดึงมาใหม่นะครับ แล้วก็ดึง ดึงอีกนะครับ สังเกตดูว่าตอนนี้มันมันสนิทใกล้หมดแล้วนะครับ อันไหนสนิทเราก็เชื่อมได้เลยครับ ตรงไหนสนิทมากเราก็เชื่อมไว้ก่อนนะครับ ส่วนตรงไหนมันสนิทไม่มากเราก็เอาค้อนทุบลงไปนะครับ เนี่ยครับ ก็ค่อนข้างจะสนิทแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเราก็เชื่อมไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเชื่อมเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูกันต่อนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ง่ายเข้ามาสนิทเลย